Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันเรื่องเดิมนะคะ คือเรื่องของ home time จำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปบ้างคะ ลองนึกซิ ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวข้องกับ home time แล้วเราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับการแต่งประโยค ตอบคำถามจากรูปภาพ และทำในหนังสือ Guess What Activity ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ยังต่อกันเรื่องเดิมนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 51 ของหนังสือ Guess What Activity นะคะ เปิดหรือยังเอ่ย หนังสือ Guess What Activity หน้า 51 อ่ะ โอเค พอนักเรียนเปิดมาที่หนังสือ Guess What Activity หน้าที่ 51 แล้วนะคะ นักเรียนจะพบกับข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 คำถามเขาจะเขียนว่า Read the paragraph and write the words แปลว่าอะไรเอ่ยนักเรียน แปลว่า read the paragraph ให้นักเรียนอ่าน paragraph ใช่ไหมคะ and write the words แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไป เรามาดูในคำศัพท์ข้อในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ คำศัพท์ช่องสี่เหลี่ยมอันแรกคือคำว่า love eating love eating แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า รักในการกินนั่นเองค่ะ ต่อมา enjoy tidying enjoy tidying แปลว่า สนุกสนานกับการทำความสะอาดใช่ไหมคะ ต่อมาด้านขวามือของนักเรียนคือคำว่า don't like doing don't like doing แปลว่า ไม่ชอบทำสิ่งสิ่งนี้นั่นเอง ต่อมา ด้านขวามือของนักเรียนแต่ว่าเป็นด้านล่างของคุณครูนะคะ คือคำว่า enjoy washing enjoy washing ก็คือ สนุกสนานกับการล้างนั่นเองค่ะ เช็ดล้างทำความสะอาด ต่อมาอันสุดท้ายคือคำว่า like making like making ก็คือชอบในการทำสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูใน paragraph ของเราต่อ ใน paragraph ของเรานะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า I am helpful at home I am helpful at home ฉันเนี่ยทำตัวมีประโยชน์ตอนที่อยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ มาดูซิว่าทำตัวมีประโยชน์ตอนที่อยู่ที่บ้านทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็ต่อด้วยประโยคที่ว่า In the morning I จุดจุด cakes I จุดจุด cake นักเรียนคิดว่าเขาทำอะไรกับเค้กเอ่ย เขาต้องทำยังไง เขาต้อง like making cake นั่นเองค่ะ I like making cakes แปลว่าฉันชอบในการทำเค้ก คุ้นๆไหม making cake เหมือนคำศัพท์ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปเรื่อง make a cake make a cake ก็คือการทำขนมเค้กนั่นเองค่ะ ต่อมา and I จุดจุด them them เป็นสรรพนามเป็นกรรมใช่ไหมคะ นักเรียนว่า them มาจากคำว่าอะไร มาจากคำว่า cakes นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำเค้กเสร็จแล้ว เราจะต้องทำไงกับมันเอ่ย เราต้อง I love eating them. I love eating them. และฉันก็รักในการกินมันนั่นเองค่ะ ต่อมา I จุดจุด my bedroom too. I จุดจุด my bedroom too เสร็จแล้วเราจะทำอะไรกับ bedroom คะนักเรียน เราก็จะต้องทำยังไงเอ่ย I enjoy tidying my bedroom too. และฉันก็มีความสุขกับการทำความสะอาดห้องนอนของฉันนั่นเองค่ะ ฉันมีความสุขหรือว่า enjoy ในการทำความสะอาดห้องนอนของฉันเหมือนกัน ต่อมา in the afternoon ในช่วงบ่ายเนี่ย I helpful ฉันเนี่ยก็ทำตัวมีประโยชน์อีกก็คือ I จุดๆ the dog and the car ฉันจะทำอะไรกับ dog กันแล้วก็ car คะนักเรียน ดูจากคำศัพท์ที่เหลืออยู่คือ enjoy washing กับ don't like doing แต่เขาบอกว่า am helpful นะ แปลว่าเขาจะต้อง I enjoy washing the car and the dog ขอโทษค่ะ I enjoy washing the dog and the car นั่นเองค่ะ ฉันเนี่ยมีความสุขแล้วก็ enjoy ในการอาบน้ำหรือว่าทำความสะอาดน้องหมาแล้วก็ล้างรถนั่นเองค่ะ ต่อมาในประโยคต่อมานะคะคือ after dinner I am not helpful. After dinner I am not helpful.
ในตอนหลังจากรับประทานอาหารเย็นใช่ไหมคะ เขาบอกว่า I am not helpful แปลว่าเขาจะต้องทำตัวไม่มีประโยชน์หรือว่าฉันอะไม่ชอบทำสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมคะนักเรียน เหลืออันสุดท้ายแล้วก็คือ I don't like doing the dish. I don't like doing the dish แปลว่าฉันเนี่ยไม่ชอบในการล้างจานนั่นเองค่ะ โอเค อาเขียนทันกันไหม ให้เวลาเขียนแป๊บหนึ่งก่อนเร็ว โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนดูข้อถัดไปคือข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เนี่ย เขาเขียนว่า answer the question ให้นักเรียนตอบคำถามใช่ไหม แล้วมันจะมีมุมเล็กๆที่เขียนว่า about me เป็นเรื่องของตัวนักเรียนเองนั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะไกด์นำทางให้นะคะ ให้ว่านักเรียนเนี่ยจะต้องตอบประมาณไหนเอามาดูของคุณครูก่อนละกัน ของคุณครูในข้อแรกนะคะ คำถามเขาบอกว่า What do you enjoy tidying? What do you enjoy tidying? อะไรที่คุณมีความสุขหรือว่าสนุกสนานกับการทำความสะอาด มาดูของครู อันแรกของคุณครูตอบว่า I enjoy tidying my bedroom. I enjoy tidying my bedroom. ฉันเนี่ยมีความสุขหรือสนุกสนานกับการทำความสะอาดห้องนอนของฉันนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนมีความสุขหรือว่าสนุกสนานกับการทำความสะอาดห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกหรืออะไรก็ตาม นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ จำได้ไหมห้องนั่งเล่นคืออะไร living room ใช่ไหมคะนักเรียน หรือว่าห้องครัวก็ได้ kitchen นั่นเองเอามาดูข้อถัดไปข้อที่ 2 เขาถามว่า What do you like washing? What do you like washing? คุณเนี่ยชอบทำความสะอาดเช็ดล้างอะไรเอ่ย ของคุณครูไกด์นำทางของคุณครูก็คือครูจะตอบว่า I like washing the car. I like washing the car. ฉันเนี่ยชอบล้างรถนั่นเองค่ะ ฉันชอบล้างรถ โอเค ข้อถัดไปข้อที่ 3 เขาบอกว่า What do you like making? What do you like making? คุณชอบทำอะไร ชอบทำอะไร คำตอบของครูคือ I like making cakes. I like making cakes. คุณครูเนี่ยชอบทำขนมเค้กนั่นเองค่ะ มาดูในข้อถัดไป มาดูข้อถัดไปข้อที่ 4 นะคะ คำถามเขาก็ถามว่า What do you love doing? What do you love doing? ชอบนักเรียนเนี่ยรักในการทำอะไร ไกด์ไลน์ของครูนะคะ ครูก็ตอบว่า I love doing makeup. I love doing makeup. คุณครูเนี่ยชอบในการ หรือว่ารักในการแต่งหน้านั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนรักในการทำอะไร นักเรียนก็สามารถเขียนลงไปได้เลย โอเค ถัดมา What do you like doing? What do you like doing? นักเรียนเนี่ยชอบทำอะไรเหมือนกันนะคะ คำตอบคือ I like doing the dish. I like doing the dish. คุณชอบล้างจานนั่นเองค่ะ โอเค คิดว่าน่าจะพอทำกันได้นะคะ นักเรียนสามารถดูคำศัพท์หรือว่าประโยคในเรื่องที่ผ่านมาที่เราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ Thank you for your attention. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ.